สวัสดีครับ พบกับเราช่องเป๋าฉีกกันอีกครั้ง ในเมื่อพบกับเราก็ต้องเป่าฉีกกันแน่นอน วันนี้จริงๆแล้วเราอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่คลิปพัง เมมมันเต็ม แล้วคลิปมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยอัดใหม่ ไม่เป็นไร อัดใหม่ พูดใหม่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา เราไปงานจูจุสึมา แล้วก็ไปงานสัปดาห์หนังสือมา วันนี้ก็เลยอยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันว่างานจูจุสึเนี่ยมันเป็นยังไง และอยากป้ายยาให้ทุกคนได้ไป งานจูจุสึเนี่ยจริงๆอ่ะเราไม่รู้มาก่อนว่ามันมีงานนี้ด้วยความที่ช่วงนี้เราติดเล่นวาโล ตีป้อม อาร์ วี พับ จี Mobile และล่าสุดช่วงนี้กำลังเล่นอยู่ก็คือ Cat Fantasy ติดเกม จนวันหนึ่งเพื่อนทักมาบอก เฮ้ยมึง มันมีงานจูจุสึนะ แล้วมันก็ส่งลิงก์มา ในงานเนี่ย พอเราเข้าไปเราก็จะได้บัตรใบนี้มา ถ้าใบเดียว ห้าร้อยหกสิบ บาท แต่เราพาเพื่อนไปด้วย ก็เลยซื้อเป็นสองใบ ตกคนละ ห้าร้อยสามสิบ บาท พอเราได้ใบนี้มาแล้ว เขาก็จะมีใบนี้มาด้วย ใบนี้ก็คือมันเป็นการล่าสแตมป์ ตอนแรกเลยเขาจะให้มาสแตมป์เดียวก็คืออันนี้ พอเราเข้าไปในงานนั้นมันก็จะมีให้ถ่ายรูปกับรูปปั้น เรียกรูปปั้นได้ไหมนะ คือเท่าคนจริงอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้ ที่เราชอบที่สุดคือซูคุนะ สวยมากเราก็ไปถ่ายรูปได้ แล้วก็จะมีห้องกระจกแบบนี้ ไปยืนถ่ายรูปได้ โซนที่เราประทับใจที่สุดก็คือโซนภาพสเก็ตของอนิเมะ มีภาพสเก็ต มี storyboard มีการร่างภาพให้เห็นว่าก่อนที่จะเป็นฉากนี้เขาร่างภาพแบบไหน คือมันเป็นขนาดนั้นนะมันดีมากจริงๆ เอ่อ อย่างอินุมากิ แม้กระทั่งขวดยาที่น้องกินน่ะ เขาก็ให้เห็นภาพร่างอ่ะพอหลุดจากโซนพวกนั้นเป็นโซนถ่ายรูปแบบนี้ โซนแปะ Post-it แบบนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะมีโซนที่เป็นกิจกรรม ก็คือโซน character โซนเนี้ยจะเป็นโซนที่เขาจะให้ไปปาลูกเบสบอลให้ลงเป้า คือเขาจะให้สแตมป์นี้ โซนต่อมาเป็นโซนขายของที่ระลึก จริงๆตอนแรกในโซนขายของที่ระลึกอ่ะ มันน่าโดนทุกอย่างจริงๆ คือแบบ หืม แม่งดีมากๆ คือแบบเป็นโซนที่ละลายซับสุดๆ แต่เราชั่งใจเอาไว้เพราะเราจะไปสัปดาห์หนังสือไง เออ ถ้าเราหมดตรงนี้เราจะไม่ได้ไปไง เราก็เลยได้อันนี้มา เพราะว่ามันจะต้องสแตมป์ใช่ไหม คือเราจะต้องเก็บสแตมป์ให้ครบห้า ก็เลยได้เป็นโปสการ์ดโกโจมา โซนต่อมาจะเป็นโซนถ่ายรูปกับตัวละคร ก็คือมันจะเป็นตู้ถ่ายรูป โซนต่อมาจะเป็นโซนเครื่องดื่ม เราก็สั่งอันนี้มากิน คือเมนโกโจมันก็ต้องสั่งอันนี้ปะ แล้วด้วยความที่เราชอบกินบลูฮาวายอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยสั่งอันนี้มากิน อืม อร่อยสดชื่น พอเราได้ครบห้าสแตมป์ เราก็จะได้เข็มกลัดอันนี้มา เป็นเข็มกลัดที่ระลึก เป็นเข็มกลัดที่แบบเป็นชื่อของงานนี้เลยนะ เอาไว้เก็บสะสมกันนั่นเอง พอเราเสร็จจากงานโกโจ ข้ามจาก เอ็ม บี เค ที่งานโกโจ มาฝั่งตรงข้าม เราไปถ่ายรูปกับลูฟี่มา ไปถ่ายรูปในกล่องอาร์ตทอยมา พอหลังจากที่นั่นแล้วอ่ะ ไปศูนย์สิริกิติ์มันก็จะไปทางรถไฟฟ้า แล้วไปต่อใต้ดินก็ได้ หรือว่าจะนั่งนั่งแอปเขียวไปก็ได้ ซึ่งเรานั่งแอปเขียวไปเลย เพราะเราเจ็บเท้า ไปพอไปถึงงานที่เราตั้งใจเลยนะ เราตั้งใจไปซื้อสามเล่มนี้ มหาเวทผนึกมารเล่มยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ซึ่งเรายังไม่ได้ซื้อ ล่าสุดที่เราซื้อไปคือเล่มยี่สิบเก้า สามสิบ ก็คือเล่มจบ เพราะว่าจะเอาโปสการ์ด สามเล่มนี้ที่ยังไม่ได้ซื้อตอนนั้นมันเป็นความคิดของเราเองอะว่า โกโจตุยงั้นยังไม่ซื้อดีกว่า งั้นรอมันจบแล้วค่อยซื้อทีเดียว แล้วมันจบแล้วไง มียี่สิบเก้า สามสิบ แล้วมันขาดสามเล่มนี้ก็จะอ่านจบไม่ได้ไง เราก็เลยไปซื้อสามเล่มนี้มา แต่ก่อนที่จะไปเจอสามเล่มเนี้ย เราก็จะเจอกับหนังสือที่เป็น แอล ซี ใหม่ หนังสือ แอล ซี ใหม่ มันเตะตาเรา เรื่องที่มันเตะตาเราเรื่องแรกเลยนะ นั่นก็คือเรื่องนี้ไม่รู้เนื้อเรื่องเป็นไง แต่สยองขวัญแน่นอน ก็เลยซื้อเล่มนี้มาหนึ่งเล่ม ต่อมาสยองขวัญเหมือนกันกับเรื่องนี้เป็นสองเล่มจบนะ แล้วมันก็จะมีสองเรื่องนี้ ซึ่งถ้าเราเอาสองเรื่องนี้มา มันก็จะเป็นแนวสยองขวัญทั้งหมดไม่ได้ไง มันจะอ่านสยองขวัญติดกันทุกๆเล่มไม่ได้ไง เราก็เลยได้มาเป็นสองเล่มนี้ ก็คือเป็นสองเล่มจบเหมือนกัน แมวมาร้องอ่ะ แป๊บนึงนะ จัดการแมวก่อน เข้ามาครับ จะได้ปิดประตู โอเค กลับมาละ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ <laughs> อุปสรรคมันเยอะจังเลย เอาแมวกินข้าว นี่เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่ต้องตกใจนะ แมวกินข้าว แล้วมันไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะว่าเราไปเจอโซนนี้ เนี่ย มันเป็นแบบเนี้ย แล้วจะอดใจได้ยังไง ดูราคาดิทุกคน ดูราคาหนังสือดิ โอ้โห มันน่าโดนมาก จริงๆอ่ะ เราอยากได้เรื่องนี้ แต่เราหาไม่เจอ แล้วเราไปสะดุดตากับเรื่องนี้ก่อนเลย เก้าบาท ได้อันนี้มา ซึ่งไม่รู้เนื้อเรื่องคืออะไร ไม่เคยอ่าน แต่เห็นหน้าปกแล้วรู้สึก อยากอ่านจัง ก็เลยซื้อมา แล้วต่อมาเรื่องนี้ สามเล่มจบ เก้าบาท ตกเล่มละสามบาท ต่อมา นี่เราได้เล่มนี้มา ดูสายตาดิ น้องตะโกนมาอ่านเราไหม อยากได้เรากลับไปอ่านไหม <laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องสี่เล่มจบนะ ยี่สิบเก้าบาท แล้วก็ด้วยความที่เราไปซื้อเองกับมือ เราก็จะเลือกได้ไงว่า เอ่อ เอาไม่เหลืองมาก เอาที่มันแบบสภาพยังโอเคอยู่อะ เราสามารถเลือกได้ แต่ถ้าเราซื้อหน้าเว็บมันอาจจะเลือกไม่ได้ไง เพราะเขาจะหยิบมาให้ แล้วเราก็ตั้งใจจะไปจ่ายเงินแล้วแหละ แต่เราหันไปเห็นเรื่องนี้ เราไม่เคยอ่านหนังสือเล่มใหญ่แบบนี้นะ มันเป็นบิ๊กบุ๊กใช่ไหม เขาเรียกกันอะ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับอะไร ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทต่อเล่มนะ แต่อันนี้สี่เล่มหกสิบเก้าบาท และนี่แหละคือทั้งหมดที่เราไปเป่าฉีกกันมา ใครที่จะไปงานสัปดาห์หนังสือ แนะนำงานนี้ก่อนเลย สรุปรวมแล้ว เราเสียเงินไปวันนั้นน่ะทั้งหมดพัน พันกว่าบาท เราเป่าฉีกไปพันกว่าบาท ซึ่งหลังจากนี้ก็รอดูคลิปรีวิวหนังสือพวกนี้ละกัน เพราะคงไม่ได้ซื้ออีกนาน <laughs> เพราะคงไม่ได้ซื้ออีกนาน รอดูพวกนี้ละกัน สำหรับงานนี้ไปเถอะมันคุ้ม มันคุ้มค่ามาก มันประทับใจมากๆ มันรู้สึกว่าไม่เสียดายเงินสักบาทเลยที่เสียไป มันดีมากๆสำหรับงาน เอ่อ แอนิเมชัน JUJUTSU KAISEN ลองไปชมกันดู สำหรับใครที่มีโอกาส ใครที่จะไปสัปดาห์หนังสือแวะไปก่อนได้ แล้วก็งานสัปดาห์หนังสือ น้องๆพวกเนี้ย ถ้าน้องๆเรียกอะ บอกด้วยนะ จะได้รู้ว่าไม่เป็นคนเดียว รู้สึกว่าน้องเรียกจริงๆ เชื่อกันหมดแล้วนะเนี่ย เชื่อ เชื่อกันหมดแล้วนะ เดี๋ยวจะมีคนพิมพ์ว่า ช่องนี้สติไม่ดีแล้วนะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ในคลิปหน้านั้นจะมีเรื่องอะไรมารีวิวก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก็จะเอามาจากในนี้แหละทั้งหมด มันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเรื่อง ไม่รวมมหาเวท เจ็ดเรื่องนี้จะเอาเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันก็รอติดตามกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้โชคดีซียูแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปนอนละ ตีสี่แล้วเนี่ย เห็นไหม ตีสี่ ตีสี่แล้ว ไปนอน